5อะไรน่ากลัวที่สุด 5555ไม่มีเธอเอาล่ะพี่ซีดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็มาอยู่กันใน keyword ที่กำลังดังใน Steam ตอนนี้ก็คือ keyword Palworld ก็อยากจะรู้ว่าไอ้เกมงบน้อยของเราเนี่ยมันจะทำแบบออกมาได้ดีแค่ไหน ซึ่งก็ตามคาดเลยนะก็มีผู้เล่นเยอะมากเลยใน keyword นี้ก็มีอยู่ map หนึ่งกดไลค์ไป 17% คนเล่นอยู่ 5 คน <laughs> จาก on วันละล้านเหลือ5คน คือช่วงนี้เอาตรงๆนะ ค่อนข้างหมั่นไส้มากเลยคุณไม่เล่นเยอะเกินไปอะคือแบบว่าไม่คิดจะลงเกมนี้ลงในแนวเลยอะเฮ้ยลองเข้ามาดูด
ก็เราเข้าไปเลยก็เราเข้าไปเลย
ิ Get now อีก20 นาทีคุณจะได้ตัวโหด
เฮ้ย
<laughs>
get now
ซื้อเฮลิคอปเตอร์ <laughs> ไหนอะ Palworld อะ
ไอ้แบบไปข้างหน้าครับเราชนะเราได้มอนหนูอ่ะมุมดูดิ
เฮ้ยไม่ต้องคาบของเลยเติมบักมาซื้อปืนอู้ทุกอย่างขายไปหมดเลยอ่ะทำไมถึงใช้ชื่อว่า Palworld วะนี่มันมีอยู่แบบนึงเนี่ยชื่อ Palworld Catching เห็นป่ะมันจะมีเป็นโปเกมอนจะเขียนว่า noob อ่ะส่วนโปเกมอนใน Palworld จะเขียนว่า Pro อ่ะ
เอาเลยคนเล่น700เลยนะไม่ไหนล่ะ
One minute later.
บาวเวอร์
เฮ้ยไอเสาหลักงูเดินเต็มไปหมดเลย
อ๋อเราต้องตีมันให้ใกล้ตายแล้วเราก็เอาบอลมาจับ
ใช่เหรอวะ
เออ
เนี่ย cash 100%
ไปจับได้แล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ววินสตรองกูจับวินสตรองได้
เฮ้ยสนุกอ่ะ
<laughs>
จับตัวละครจากดาบพิฆาตอสูรได้ด้วยพาโวมีเปล่า
เฮ้ยจับวินสตรองเอามามันแกชื่ออะไรแล้ววะกูลืมชื่อแกไปแล้วเนี่ย
จับเลยวิสตรอง
<laughs> แกไม่ได้ชื่อวินสตรองไอ้แบบกินนก simulator ว่าแม่งมาแล้วล่ะเฮ้ยว่าแล้วเชียร์ไว้เกมนี้มันเป็นเกมลวงโลกเกม Palworld เนี่ยดีนะกูไม่เล่น
มันไม่ใช่ดีไม่เออ
เฮ้ยมาดูดิ พอมึงเข้ามามึงก็ต้องร้องว่าบูมมาดูเด้เลยแหละ เอาลองดู
ไอ้บูมดูดิ
<laughs>
ไปเลยขี่รถเลย
เฮ้ยสุดโหดเลยอ่ะ
เฮ้ยมี Power New ด้วยมึงเห็นไหม
ใน Power New ส่งแมปมาดิ
Power ใหม่
ไหนดูดิใหม่แค่ไหนวะ
ทำไมมีรูปโซโลถือดาบ
นั่นดิเมื่อกี้เห็นโซโล่แวบๆอ่ะ เฮ้ยล้ออะไรอ่ะ
เขียงหรือเปล่า
<laughs> ไปเลยมโหฬากาขับรถ โอ้ยไอสแคโนโยเมโว ไอวิ่งไปดูอะไรคากิอัตสึเมะพี่พูดสิว่าตากาชิโมโนะ
ตากาจิโมโน
5 minutes later.
ไอ้พวกมึงกูว่ากูเจอ Palworld ของจริงแล้วพวกมึงลองเข้ามาดูดิ
เดี๋ยวกูกดตามไป
เปิดมาแล้วแบบว่าบูม Palworld เลย
ให้กูเบื่อจังเลยวะ
เอาจริงพูดดิว่าเฮ้ยบูม Palworld
ครั้งนี้กูจะกัดฟันไม่พูดไป
แต่เป็นของจริงนะพี่
อะไรวะเฮ้ยบูมเอา
แล้วหมาเล่นเป็นแมงเต่าทองอ่ะแต่พัฒนาไปเป็นตะขาบได้ด้วยอ่ะ ไอ้กูว่าแม่งมาแล้วล่ะเปิดตำนาน
<laughs>
ฝึกซ้อมเลยตีหุ่นเลย
เฮ้ย
ฝึกซ้อมได้ EP เลย
ไม่ได้ EP ด้วย
เฮ้ยกูจะ evolution แล้วอ่ะ
มึงจะกลายเป็นตัวอะไรวะเยี่ยมัน
ตัดเลย
ไปกลายเป็นเต่าทองแบบทองจริง
โอ้ยพวกมึง299 Robux เพื่อน level up โอ้นี่ไงเลเวล3มึงกลายเป็นแมลงอ่ะเลเวล11เป็นระดับสุดโหดเลยอ่ะแล้วเราสามารถทำให้เป็นระดับสุดโหดได้ไหม299 Robux ดูดิ
เฮ้ยพวกกูเป็นกุจิแล้วอ่ะ
กูลองซื้อดูนะกูจะกลายร่างทีเดียวเปล่า
พี่ลองเป็นลั่นขั้นสุดยอด
โอ้ กลายร่างแค่เวลเดียว299 Robux ไปแล้ว <laughs> ไอ้กูเสียไปแล้วมาแล้วพี่บูมแม่งหลอกง่ายที่หายเลยอ่ะ
5 minutes later.
ไอ้ fuck
เอ้ยกูกลายเป็นแมงสาบบุ๋ม
<laughs> ไหน
เฮ้ยกูกลายร่างหนึ่ง
ไหนพี่พี
อยู่ข้างหลังเฮ้ยไดโนเสาร์อ่ะตัวอะไรอ่ะทีเล็กบอสอ่ะ
เฮ้ย
แมงสาบเลยโชว์
ไม่เท่าไหร่เลย
โชว์เลยไม่รู้
มึงจะโชว์ไปทำไมวะคือกูอยู่ใน keyword Palworld ก็จริงนะแต่ว่ามันมีแบบโฆษณาขึ้นมาเป็น spon ว่าคิ battleground และเป็นโกคูอันใต้สติงคือไม่ไหวว่ะสักทีเนี่ยผู้ชมผมขอโทษว่ะเข้ามาดิดูดิว่ามีมือยาหนีเปล่า โอ้ไม่มีหรอวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยทำไมถึงไม่มีสุกุน่าวะ
อ้าวก็มันเป็นแบบคี battleground ก็ต้องมีแต่ดราก้อนบอลนี่
อ้าวที่เซ็ต battleground ยังมีเลย
มึงหวังอะไรอยู่วะบู
เฮ้ยกูหวังโกโจ้ใครเขาเล่น Palworld กันเขาไม่เล่นหรอกเขาเล่นคิ battleground กันด้วย <laughs> Palworld
เอ้ยโคตรเหี้ยเลย
กูต่อให้โปเกมอนทั้งโลก Palworld เลยเฮียเจอคาคารอสกูไอ้สัตว์ นี่ไม่ได้ออกไว้ท่าสวยไหมเฮียไอ้พวกมึงนั้นไปนะกูจะซื้อพรายฟูปรินหรือราชาเวจิต้านั่นเอง
โอ้ยเวจิต้าแล้ว
Dirty Firework เฮียภาพโคตรสวยกาลิกโฮ ไอ้ดูดากอนรัชกูก่อนดิ
โชว์เลย
ดากอนรัช โตโยยแม่งอย่างมันนะกูว่าแม่งมาแล้วพวกมึงเรามาปั๊มทำเป็นซุปเปอร์ไซย่าดีกว่าวะ
5 minutes later.
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยหัวออกเลย
เชี่ย
ออง
นี่เพลงดากอนบอลเส้น ไอ้โคตรมั่วเลย
ไอ้ยูฟู
โอ้ยเชี่ย
ไปจากพี่ภูมิเลย
ไอ้กูเบื่อเพลงเฮียนี่ว่ะ
เอา skill ไม่เปลี่ยน skill เลยอ่ะเอาโดน skill เดิมหมดเลย
เมื่อกี้นั้นก็ออกเลยออกเลย
ยอมแมว
ออกเลยเสียไปแล้ว200กว่า Robux เฮ้ยลิซ่าโลเปไม่โทรศัพท์ไอ้อัปเดตระบบโทรศัพท์ไอ้ใช้เวลาปีนึงอัปเดตระบบโทรศั แล้ววะเฮ้ย OP battleground มาแล้วล่ะอะไรไม่รู้แต่แม่งมาแล้วเป็นรูปโกคูซุปเปอร์ไซย่าพอเข้ามาเป็นโกโจด้วย
พี่
กูว่าแม่งตอบโจทย์นะขอร้องละนะ
ไอ้สร้างห้องวี
ขอร้องละมีแบบว่าเติมตังค์เพื่อกดขี่เพื่อร่วมทีมหน่อยดิ
เขาหยิบโก
กูว่าไม่มี
รู้ได้ไง
เขาหยิบโกโจมา
ก็มันมีโกโจมันมีโกโจอยู่ด้านหน้าแสดงว่ามันต้องเล่นได้ทุกคนเว้ย
อ้าวก็ซื้อสุคุน่าไง
ไอ้เหี้ยที่แม่งขี้โกงไม่ไหว
<laughs> อ้าวเดี๋ยวก็รู้โอ้ยตัวอะไรตัวจังเลย
มาแล้วล่ะ
ไอ้โจตลอดคุโจ299 Robux มาแล้วล่ะพวกมึงลาก่อน keyword power ปัญญาอ่อนกูนะไม่เป็นหรอกนะโกโจพวกมึงอ่ะเพราะกูรักโจโจมากกว่าถ้าให้กูดูจูยิสึไคเซ็นกับโจโจซ้ำอีกรอบกูดูยอมดูโจโจ้ว่ะ stand ออกมา
ไอ้สแตนมึง
โอ้ย
มองเห็นกูเป็นผู้ชายสแตน
เฮ้ย ผมมองเห็น
โอ้ยทำดีเลย
กูมองเห็นหน้า
Star Finger Brutal Breaker
ไปจับ
เทียโทเกียวโทมาเล่ต้องการ50 เบรก
ต้องใช้พลังก่อน
แต่โกคูไม่ได้แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่านะเว้ยเกมเนี่ยแม่งเป็น Ultra Instinct เลยอ่ะ
ล่อ
เออใช่มันเป็น skill ต้าเลย
มาแล้ววะเจีย
เพลงนี้เลยเพลงนี้แหละ Ultra Sense
เมื่อไหร่จะไป
โอ้ย
ออร่ามาเลย Godlike Combo เนี่ยมาโดนดิ
ดูดิ เฮ้ย
เสียงเพลงมาเชี่ย
เฮีย
ซุปเปอร์เข้าไม่ห้าไม่ห้า ก็ตายเลยจอจริง
ไอ้ดาตัวดำเลยกูตัวดำเลยไอ้ตัวดำเลยพี่บูมเลยหน้าเป็นพี่บูมเลยเจีย
ทำอะไรกระจอก
เฮ้ยทำอะไรไม่ได้โอ้
เฮ้ยท่าที่ใช้กับจิเลนดีกว่า ตอนนี้กู piss off แล้ว อ้าวไม่มีเกต อ้าวเรียบร้อยยืนออร่าเลยคุย ไอ้เหี้ยกายล่างแล้วเกตหมดทำเหี้ยอะไรอ่ะ
5 minutes later.
โอ้ยตอนนี้กูเฟรมเอ็นวาชิล่าแล้วเจี๊ย โอ้ยอันโนลิงไฟไอ้เหี้ย skill ไปทำดีว่ะ Rising Sun ยาฮู
หัวขาดเลยวัน
เฮ้ยก็โจยไอ้สัตว์แม่งกระจอกเอ้ยกูไปสู้กับซูนะดีกว่า
สุกุนะผู้นี้
มาดิ เฮ้ย โอ้
การ บาส
เอ็นแม่มึงมานี่ดิไอราชาคำสาปผู้จะเป็นราชาโจรสลัด
เหี้ยเดี๋ยวขวานกู
เฮ้ยกูใกล้แล้วกูใกล้ แม่แก โอ้กูใกล้ได้โหแล้วอ่ะไอ้พี่
ไอ้ลุมเลยไอ้ลุมเลยไอ้กูเก่งจริงเลยวะ
เฮ้ยกูมาแล้วกูมาแล้วดูดิ
โอ้
ไป พี่รับกูนะ
เฮ้ยมันใช้อย่างนี้เลยเหรอวะ
ไอ้เรนโกคุเขียวจิโร่
หัวศูนย์
เอ้า เฮ้ย โอ้
ไปเลย
โอ้ยเจ๊ เฮ้ย
เอาตายมึงก็ตายเหรอ
กูว่าแม่งมาแล้วตอนจบคือเลยกูคุกแกมาตัดคอสุกุนะทิ้งไอ้เหี้ย
5 minutes later.
เฮ้ยไปเลย Sun God กูแม่ง Sun God และมานี่มาไอโกโจซาโตรุเอ็กซ์เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยลังนิกา
เหรอ
เออเฮ้ยลูฟี่ลังนิกาเว้ยกิมมี่เกียร์ไฟด้วยเอาแล้วนีโอเลดฮอกเลย กูแม่งใกล้ กรองแห่งการปฏิวัติแล้ววะพวกมึง
เออ
เจียเฮ้ยมาแล้ว
ตึกตึก
เฮ้ย เฮ้ยเจีย
เฮ้ยกูเกียร์
เฮ้ย
โดด
ห้า
เกียร์ฟิฟเฟอร์ เจีย เฮ้ยมาแล้วใจแอนสตรอม ตายเลยเยี่ย
เอาตายเลย
เฮ้ยตัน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 ตาดาหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
<laughs> หมดแล้ว
ไม่ได้แค่นี้เองเหรอ
อะไรวะ เฮ้ย เจียหมุนเลย จูบเลย
อะไรอะวิ่งใส่กันเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาพักไปแล้วตีไม่ได้ด้วยเอากูพักไปแล้วตัวกูพักไปแล้วบูมทำอะไรสักอย่างเนี่ย
กูจูบเลย
หมดแล้ว
หยุดได้
เฮ้ยไอ้เก๊กเลยหน้าปลกเลย ที่คอแลบกันเลย คอแลบเลยพวกกูอ่ะพี่บูมจะต่อยหน้าสุคุนะเชี่ยแสดงว่าพี่บูมเก่งกว่า จุยจะสึกไข่เซน เดินจูบเลยกูจูบเลยจู
กระโดดพร้อมกันเลย
บเลย โอเคพี่ติ๊ดเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็ keyword Power แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับวันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Power มากมายเลยแล้วก็ตามสไตล์พวกกูนั่นแหละค่อนข้างที่อคติเกมว่ะ ก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันราคาพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปแต่ตะกี้ด้วยจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย